สวัสดีครับพี่น้องครับ สวยๆ จังหน่อยครับ หยอดน้ำกรดกันครับ เช้าวันนี้วันที่ 12 กุมภา 2565 ครับ พ้อกันอยู่ในสวนยางครับ ช่วงนี้ใบเขาไม่มีนะครับ กำลังถอดขึ้นมาใหม่ครับ อยู่นี่อยู่ส่วนทางลุ่มครับ ต้นที่แตกขึ้นมาแล้วก็หลายครับ น้ำยางมีดเดียวครับ มีดแรก เฮากรีดช่วงนี้เฮาพักจัก 2-3 มื้อค่ะ กรีดเทื่อหนึ่งครับ อย่าพยายามกรีดต่อเนื่อง เพราะว่ามันสิเป็นราสนิมดำขึ้นราสีชมพู เพราะว่าท่อน้ำยางช่วงนี้มันปรับโตบ่ทันครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขาผลัดเซลล์ใหม่ เปลี่ยนเซลล์ใหม่ ก็คือเปลี่ยนใบใหม่ คือกันกับงูลอกคราบ คือกันกับกิ้งก่าเฮาลอกคราบนี่ล่ะ ถ้าพืชหรือสัตว์อยู่ในช่วงนี้ ท่อน้ำยางหรือว่าสิเป็นสัตว์ มันสิอยู่ในช่วงที่เขาอ่อนแออยู่ครับ อย่ากรีดต่อเนื่อง ให้พัก 2-3 วันกรีดครั้งหนึ่งครับ ผู้ใดเอาพาราไวท์ไปใช้ก็ตาม ฟังคำแนะนำของบ่าววุฒิไว้เด้อครับ อย่ากรีดต่อเนื่อง เดี๋ยวมันจะมีผลในระยะยาวครับ ใบเขาบ่มีจั่งซี้ครับ ให้กรีดวันแล้วก็พัก 2 วันหรือ 3 วันไปก่อน จนกว่าใบเขาสิเริ่มแก่ จั่งขยับเข้ามา กรีดหนึ่งพักสอง กรีดหนึ่งพักหนึ่ง แล้วก็จั่งแก่ ใบแก่แล้วจั่งกรีดสองพักหนึ่งครับ ช่วงนี้เขากะสิ อากาศกะสิแห้งแล้งจัก โอ้ย หลายเติบแล้วครับ ช่วงนี้บ่มีฝนเลยครับ มีหยังโทรมาปรึกษาบ่าววุฒิได้ครับ 0620486791 ครับ ผมบ่าววุธ เขื่องใน ตัวแทนหลัก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เพจพาราไวท์อุบลราชธานี บ่าววุฒิครับ เช้ามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ เบิ่งน้ำยางกันครับ เข้มข้นมากครับ ขอบคุณครับ